สวัสดีครับ สมาชิกที่ถามนะฮะอีเห็นผมให้อาหารอะไรบ้างนะฮะ วันนี้ก็มีไก่ต้มมะละกอกล้วยน้ำว้าสุกไข่นกกระทานะฮะ หาดูไข่นกกระทาก่อน แน่ ตัวละหนึ่งลูกนะฮะไข่นกกระทานี่นะครับ นะฮะ นี่ นะครับบางท่านมาบอกเอ้ยอีเห็นต้องเลี้ยงอย่างนั้นเลี้ยงอย่างนี้แล้วแต่ชอบครับอีเห็นข้างลายสายใต้ตัวเล็กสายเหนือตัวใหญ่นะฮะดูเต็มบ้านผมเลยเนี่ย นะครับ อาหารแต่ละตัวทำไมมากน้อยต่างกันนะฮะ <coughs> อันเนี้ยของไข่ตุ๋น อันเนี้ยของรจนา นะครับรจนาเยอะนะครับอันนี้ไข่ตุ๋นน้อย นะครับนี่ถุงเงินนะครับอันนี้ขุนศึกขุนศึกให้กล้วยสี่ลูกนะฮะ สุวรรณันให้กล้วยสามลูก นะครับ อ่ามะลิมันอ้วนนะฮะไม่ให้มันอ้วนเดี๋ยวมันผสมติดยากนะครับผมก็ให้กล้วยแค่สามลูก อันนี้ของขุนแผนอันนี้หมูหยอง อันนี้กะทิครับกะทิกินเยอะนะฮะต้องบำรุงให้กะทิอ้วน นะครับแต่ละตัวให้มากน้อยต่างกันนะครับผมจะรู้ปริมาณของแต่ละตัวว่ากินมากกินน้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเลี้ยงอีเห็นผมไม่ใช่ว่าสักแต่จะเลี้ยงครับผมดูพ่อแม่พันธุ์ผมดูเหล่ากอมันด้วยนะฮะ แล้วที่สำคัญผมไม่ทำเลือดชิดโอเคนะครับ